ซิฟิลิสกลับมาระบาดอย่างรุนแรง กลุ่มวัยรุ่นเป็นหนึ่งในปัจจัยที่เพิ่มเติมในการติดเชื้อ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่น่ากลัวกำลังกลับมาระบาดอย่างรุนแรงในประเทศไทย ซึ่งเป็นข่าวที่ทำให้เรารู้สึกน่าเป็นห่วง และต้องการเตือนภัยให้กับทุกคนที่นี้เราได้รับทราบว่ามีการพบผู้ติดเชื้อซิฟิลิสมากขึ้นในกลุ่มอายุ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ปี และน่ากลัวกว่านั้นยังมีรายงานพบในเยาวชนอายุน้อยถึง สิบสี่ ปี จริงๆ แล้วซิฟิลิสนี้เป็นโรคที่สามารถรักษาได้ แต่ถ้าปล่อยให้เชื้อติดอยู่ในร่างกายนานเกินไป และไม่ได้รับการรักษาอาจส่งผลให้เกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงจนถึงขั้นพิการหรือเสียชีวิตได้ แต่นี่ก็คือสิ่งที่ทำให้เกิดความน่าเป็นห่วง และควรให้ความสนใจมากขึ้นซิฟิลิสเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่มาระบาดอีกครั้ง และมีคนติดเชื้อมากขึ้นมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมาที่น่าตื่นตาตื่นใจ คือมีการพบผู้ป่วยในอายุ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ปี ซึ่งเป็นกลุ่มวัยที่ควรมีความรู้และความระมัดระวังในการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์การเตือนและการเผชิญกับโรคนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแพทย์สมาธิหรือนายแพทย์สมาธินิชานนท์ผู้เชี่ยวชาญในการรักษาโรคทั่วไปและโรคเกี่ยวกับผิวหนังได้เตือนว่าซิฟิลิสกำลังระบาดอย่างรุนแรงและต้องใส่ถุงยางทุกครั้งในการมีเพศสัมพันธ์เพื่อป้องกันการติดเชื้อซึ่งเชื้อซิฟิลิสสามารถติดต่อได้ทั้งทางปกติทางปากและทางช่องทวารหนักอีกทั้งยังพบในเยาวชนอายุน้อยอีกด้วย แต่นี่ก็คือสิ่งที่คนในสังคมเราเยอะแยะพลาดไปคือหากเคยมีอาการของโรคซิฟิลิสแล้วหายไปเองอย่าเพิ่งหลงไหลว่าเชื้อไม่มีอยู่ในร่างกายแล้วจริงๆแล้วเชื้อยังคงฝังอยู่ในร่างกายได้ซึ่งอาจนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนรุนแรงในระยะที่ผ่านมา สิบ ปีทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนทางระบบประสาททำให้พิการหรือเสียชีวิตได้อีกทั้งยังต้องตรวจโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆเช่น เอช ไอ วี ไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี ซึ่งบางทีอาจพบร่วมกันได้ ซิฟิลิสเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียทีแพลิเดิมโรคนี้สามารถรักษาได้ แต่ถ้าปล่อยให้เชื้อติดอยู่ในร่างกายนานเกินไปและไม่ได้รับการรักษาอาจเป็นอันตรายโดยจะไปทำลายสมองหัวใจอย่างถาวรซึ่งการติดเชื้อสามารถเกิดจากการมีเพศสัมพันธ์ทางปกติทางปากหรือทางช่องทวารหนัก ซิฟิลิสมีสี่ระยะของอาการระยะที่หนึ่งจะมีแผลขอบแข็งไม่เจ็บที่อวัยวะเพศปากและสามารถหายไปเองได้แต่เชื้อยังคงมีอยู่ในร่างกายระยะที่สองจะมีไข้อ่อนเพลียปวดกล้ามเนื้อต่อมน้ำเหลืองโตและมีผื่นตามตัวโดยเฉพาะฝ่ามือฝ่าเท้าอาจมีผมร่วงหลายๆหย่อมทั่วศีรษะต้องรีบรักษาเพราะถ้าไม่รักษาจะเข้าสู่ระยะแฝงระยะที่สามจะไม่มีอาการแต่อาจกินเวลาหลายปีและระยะที่สี่คือระยะสุดท้ายที่เชื้อจะไปทำลายสมองระบบประสาททำลายหัวใจมีชักเกร็งเคลื่อนไหวผิดปกติตาบอดด้วยการติดต่อจากแม่สู่ลูกในครรภ์จะทำให้เด็กมีความผิดปกติ และเสียชีวิตในครรภ์ได้ สำหรับการรักษายาที่ได้ผลดีในระยะ หนึ่งถึงสอง คือเบนซิลีนเพนิซิลลิน สองจุดสี่ ล้านเข้ากล้ามฉีด หนึ่ง เข็มแบ่งฉีดสะโพกสองข้างหรือ สาม เข็มในระยะหลังๆและนี่ก็คือสิ่งที่เราควรทราบและเตือนภัยให้กับคนรอบตัวเราซิฟิลิสเป็นโรคที่สามารถรักษาได้ แต่ถ้าปล่อยให้เชื้อติดอยู่ในร่างกายนานเกินไป และไม่ได้รับการรักษาอาจส่งผลให้เกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงจนถึงขั้นพิการหรือเสียชีวิตได้การเตือนและป้องกันเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆอย่าลืมใช้ถุงยางในการมีเพศสัมพันธ์เพื่อป้องกันการติดเชื้อนะครับค่ะ เพื่อความปลอดภัยและสุขภาพของตัวเองและคนรอบตัวควรมีความรู้และความระมัดระวังในการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์การเตือนและการเผชิญกับโรคนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆอย่าลืมใช้ถุงยางในการมีเพศสัมพันธ์เพื่อป้องกันการติดเชื้อนะครับค่ะ